สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกมลรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่อยู่คริสตจักรแบปติสต์บางเขนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ โหน่งครับชื่อสรัญ ยามคงอยู่คริสตจักรแบปติสต์บางเขนเหมือนกันครับวันนี้เราสองคน มีคำพยาน ดีๆจะมาเป็นพระพรให้กับ คริสเตียนทุกคนได้ฟังได้รู้จักไฟของพระเจ้าว่าหลังจากที่เรารู้จักไฟของพระเจ้าแล้ว
ได้รู้จัก
มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมให้คุณกุ๊กไก่เล่าให้ฟังก่อนนะครับ
ดิฉันนะคะก็เป็นคริสเตียนรับเชื่อเป็นคริสเตียนมาในปี 2000 แล้วก็ได้ในปี 2010 ได้ฟังซีดีของคุณหมอวรุณในจำได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์พอดิฉันได้ฟังคำเทศนาของคุณหมอวรุณแล้วคำเทศนาของคุณหมอวรุณนั้น ได้แตะต้องจิตใจของดิฉันมากดิฉันฟังแล้วรู้สึกว่าดิฉันอยากกลับใจอยากได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วดิฉันก็ได้ไป ขอซีดีจากรุ่นพี่ที่ทำงานเดียวกับดิฉันว่าซีดีคุณหมอมีกี่ตอนกี่แผ่นดิฉันขอฟังเท่าที่ดิฉันจะสามารถฟังได้แล้วก็ดิฉัน ก็ฟังจนดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอยากมาในงานฟื้นฟูของคุณหมอและดิฉันก็ได้มีโอกาสมาในงานฟื้นฟูของคุณหมอวรุณแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ดิฉันยังรู้สึกว่ายังไม่มีอยู่ก็คือคู่พระพรของดิฉัน จนดิฉันฟังคุณหมอจนดิฉันรู้สึกว่า ชีวิตดิฉันเปลี่ยนแปลงขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นคนที่เห็นแก่ตัวจะคิดถึงแต่ตัวเองก่อนแต่พอฟังแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันอยากจะให้กับคนอื่นมากขึ้นดิฉันจะไม่คิดถึงแต่ตัวเองต่อไปดิฉันก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องของคู่ครองของดิฉันว่าต่อไปนี้ดิฉันยอมพระเจ้าแล้วไม่ว่าพระเจ้าจะ ให้ ผู้ชาย แบบไหนกับดิฉันดิฉันเชื่อว่าพระเจ้ารู้ว่าดิฉัน ชอบแบบไหนแล้วก็ขอให้ผู้ชายคนนั้นที่จะเป็น Holy Man แล้วก็จะเป็นคนที่ช่วยดิฉันรับใช้พระเจ้าได้แล้วอยู่มาวันหนึ่งดิฉันก็ได้เจอกับ คู่พระพรของดิฉันโดยที่ดิฉันก็ไม่ทราบว่าเขามีความสามารถในการเล่นดนตรีแต่ดิฉันถามเขาประโยคแรกที่เจอเขาว่าเขายังเล่นดนตรีอยู่ไหมซึ่งตอนนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันมีความรู้สึกว่าอยากเห็นเขาเล่นเพลงนมัสการให้กับพระเจ้า จนวันหนึ่งวันเดือนตุลาคุณหมอวรุณมาจัดงานฟื้นฟูที่กรุงเทพกับพาสเตอร์โจดิฉันก็ได้เชิญเขามาในงานนมัสการครั้งแรกครั้งนั้นแล้วก่อนที่จะ เริ่มนมัสการอยู่ๆคุณหมอก็บอกว่าก่อนที่จะเริ่มนมัสการขออธิษฐานเผื่อคนโสดที่ยังอยากแต่งงานและยังไม่ได้แต่งงานให้ยืนขึ้นตอนนั้นดิฉันรู้สึกตกใจแล้วอายมากเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะคิดว่าแบบเอ๊ะเธออยากแต่งงานเหรออะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่กล้ายืนแต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องอายยืนเลยยืนเลยดิฉันก็ตัดสินใจยืนแล้วก็ในห้องนั้นก็จะมีแบบไม่กี่คนนะคะมีแบบกลุ่มทีละกลุ่มเป็นหย่อมๆดิฉันก็แปลกใจว่าเออคุณหมอเหมือนรู้ได้ยังไงพระเจ้าให้คุณหมออธิษฐานเผื่อ หลังจากนั้นก็ เราก็ คู่ของดิฉันก็ได้มารับเชื่อแล้วก็ เราก็ได้มั่นกันในเวลา1 ปีหลังจากนั้นก็ หลังจากมั่นกัน1 ปีแต่เราก็ยังไม่มีความคิดว่าเราจะแต่งงานกันวันไหนยังไงก็ เดือนกุมภา วันพฤหัสเราก็ไปหาโบสถ์ที่เราว่าเราจะจัดงานแต่งงานนะคะก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้าจะช่วยเลือกโบสถ์ให้กับเราในงานแต่งงานของเราเราก็ไปได้โบสถ์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้แล้วก็แต่ตอนนั้น ที่เราอยากแต่งงานก็คือในใจเราคิดว่าเราอยากแต่งวัน Thanksgiving ในเดือนพฤศจิกายนเราก็ไปถามที่โบสถ์ว่าเราอยากแต่งช่วงนี้แต่ที่โบสถ์บอกว่า เนื่องจากช่วงหลังจาก คือถ้าจะแต่งได้เดือนพฤศจิกาก็คือ4วันที่4กับวันที่11พฤศจิกาเพราะว่าหลังจากนั้นที่โบสถ์จะไม่รับแล้วเพราะว่าเขาจะต้องเตรียมงาน Thanksgiving กับงานคริสต์มาส แต่ว่าดิฉันก็คิดว่าก็ดีนะ4 11ก็ดีแต่ว่าพี่ผู้จัดการที่โบสถ์เขาบอกว่า แต่4กับ11เนี่ยมีคนจองแล้วไม่ว่างถ้าจะแต่งที่นี่ต้องไปเลื่อนเป็นวันอื่นหรือเดือนอื่นดิฉันก็ ปรึกษากันว่าเราไม่อยากแต่งเดือนอื่นเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยยังไว้ทุกข์อยู่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่อยากแต่งเราอยากจัดเดือนพฤศจิกายนดิฉันก็ไม่เป็นไรกลับไปอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้ารู้ว่าดิฉันอยากแต่งวันไหนเดือนไหนดิฉันขอให้พระเจ้าเป็นคนเลือกให้ดิฉันดิฉันขอฝากไว้กับพระองค์ แล้วพอวันเสาร์เราไปดูโบสถ์วันพฤหัสแล้ววันเสาร์พี่ที่เขาอยู่ที่โบสถ์นั่นนะคะเขาก็โทรมาบอกเราว่า เนื่องวันที่อาทิตย์ที่4กับอาทิตย์ที่11นั้นมีคนที่เขาจองไว้เขาแคนเซิลพอดีเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกเลยว่าจะจัดวันที่4หรือวันที่11ดิฉันก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ ดิฉันก็ได้แต่งงานในวันที่11พฤศจิกายนปี 2017 ที่ผ่านมาก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่อยู่ในไฟของพระเจ้าชีวิตดิฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันอยากจะให้ คนอื่นเท่าที่ดิฉันจะสามารถให้ได้โดยที่ ไม่ได้คิดถึงตัวเองอีกต่อไปอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับของผมจะไม่เหมือนคริสเตียนคนอื่นคือผมเป็นคริสเตียนใหม่นะครับแล้วก็เป็นคริสเตียนที่มาจากศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธคือเปลี่ยน แต่ว่าตอนช่วงที่จะเปลี่ยนเนี่ย จะหยุดจากศาสนาพุทธแล้วก็เป็น ค่อนข้างเป็นทาง atheist คือไม่มีศาสนาช่วงนั้น คล้ายๆก็กำลังแสวงหาเพียงแต่ว่ายังไม่มีคนที่จะ ดึงเราเข้ามาให้เชื่อก็มาเจอกับกุ๊กไก่ ก็ กุ๊กไก่ก็ได้พามาที่งานของคุณหมอวรุณซึ่งมาครั้งแรกผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับ ก็มาก็อ่ะมาด้วยกันพอดีเล่นดนตรีอยู่แล้ว กุ๊กไก่ก็บอกว่าอยากให้มาดู ดนตรีของพระเจ้า ว่าเป็นอย่างไรซึ่งในความคิดผมจะ ก็คงไม่น่ามีอะไรก็คงเป็นดนตรีนมัสการปกติเล่นในโบสถ์อะไรเงี้ยครับทีนี้พอมาที่ เวสเกตเนาะที่นี่เนาะก็เป็นครั้งแรกมาตอนนั้นก็ ตกใจมากว่า โหขนาดนี้เลยเหรอเพลงดนตรีนมัสการคือ มันเร้าอารมณ์มาก ขนาดนั้นแล้วก็ อยู่ฟังอาจารย์หมอวรุณ เทศไม่เคยฟังใครเทศทั้งซีดีอะไรไม่เคยฟังเป็นครั้งแรกที่ผมฟัง อาจารย์หมอวรุณเทศและตอนนั้น ยัง ไม่ได้รับเชื่อด้วย ยังเป็นจำได้ว่าป้ายที่เขียนเป็นผู้สังเกตการณ์ ยังไม่รับเชื่อ ฟังแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนอยากวิ่งไปข้างหน้าเหมือนหมอพูดแล้วมันเติมพลังผมอยากวิ่งไปข้างหน้าไม่อยากหยุด เหมือน ที่เขาเรียกว่าความชื่นชมยินดี เต็มมากผมไม่เข้าใจหรอกผมเพิ่งจะมาเข้าใจตอนผมเป็นคริสเตียนนี่แหละ เสร็จปั๊บก็รู้สึกว่าจะกลับเลยเพราะมีธุระ ก็เลยหยุดอยู่แค่นั้น แล้วก็กลับไป เรียนพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์เพื่อจะรับเชื่อหรือไม่ หลังจากนั้น ตอนนั้นเป็นเดือนตุลาคม แล้วตอนที่คุณหมอมาแล้วจากนั้นมกราผมรับเชื่อ ที่โบสถ์ แล้วเป็นจังหวะช่วงเดียวที่ คุณหมอวรุณมา น่าจะเป็นต่างจังหวัดเนาะน่าจะเป็นต่างจังหวัดก็มีโอกาสไปกับกุ๊กไก่ที่ต่างจังหวัด ยังไม่ได้พูดถึงการวางมืออะไรเลย คือที่ไปเพราะเชื่อว่า เวลาฟังคุณหมอ เทศแล้วรู้สึกมีพลังความรู้สึกมีพลังเยอะมาก ก็มีโอกาสได้อยู่วางมือซึ่งพอเห็นคน ข้างๆหรือคนข้างหน้าแต่ละคน ล้มไป ผมสารภาพเลยว่าผมไม่เชื่อ ตอนนั้น คือรู้ว่า เหมือนคงเป็นคนแกล้ง อยากพูดในใจตลอดเวลาว่ายังไงเราก็ไม่ล้ม ไม่ยอมล้มยังไงก็ไม่ล้มยังไงก็ไม่ล้มคือถามเพื่อนๆแล้วศึกษาทุกอย่างแล้วในเรื่องดู YouTube อะไรก็แล้วว่าที่เห็นเรื่องการวางมือก็สรุปด้วยตัวเองว่าเพราะเราคิดไปเองณตอนนั้นนะครับ ก็จำได้ว่า ตอนคุณหมอเดินมายิ่งใกล้ยิ่งใกล้เนี่ยความรู้สึก มันขนลุก แล้วรู้ด้วยว่าไม่ได้คิดไปเองแล้วเราก็จะ ยึดใจตัวเองว่า เราจะไม่ล้ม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 อ่ะจะล้มได้ไงอะไรเงี้ย จนคุณหมอมาแตะ ผมจำได้ว่ามีน้องสองคนอยู่ข้างหลังตอนที่คุณหมอเดินมาเนี่ยผมหลับตาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผมจะไปแล้ว และได้ยินน้องข้างหลังบอกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งล้มคือยังไม่โดนอะไรเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งล้มอะไรแบบนี้ แล้วอยู่ดีพอคุณหมอแตะปั๊บ อยู่ดีเหมือนใครมาเตะตัดขาคืออยู่ดีขามันหายไปเลย ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ล้มแบบหงายหลังหรือก้มไปข้างหน้าผมล้มเหมือนผมจะทรุดตัวลงไปด้วยซ้ำไปแล้ว เหมือนขามันหายไปครับ แล้วน้องข้างหลังก็ดึงให้ล้มแบบมา นอนแล้ว ตอนนั้นตกใจมากตกใจมากคือทำอะไรไม่ถูกแบบ เหมือน ยังคิดอยู่เลยว่าน้องมาทำให้ผมล้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยตกใจมากแล้วจำได้ว่าคุณหมอเริ่มเป็นครั้งแรก คุณหมอก็มาจับที่ขาผม แล้วก็ บอกว่า พูดภาษาแปลกๆจำได้ผมพูดภาษาแปลกๆให้พูด ผมก็ตกใจมากผมไม่รู้จะพูดอะไรตกใจมากตอนนั้นจำได้ แล้ว ก็นอนแล้วก็แบบ ในสมองผมนี่ก็แบบ วงเวียนวุ่นๆมันเวียนหัว เวียนตกใจมากตอนนั้นยอมรับว่าตกใจมากครับ แล้วพอวันรุ่งขึ้น ก็มาเจอคุณหมอแล้วคุณหมอก็จำได้แล้วบอกว่าคนนี้ผมจำได้เข้ามากอดผม พระเจ้า แบบรักคุณนะแบบ พระเจ้าประทานอยากให้ผู้สายแปลกได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เลยตกใจ หลังจากนั้นมาปั๊บผมก็รู้สึกว่า ชีวิตมันเดินไปข้างหน้าอย่างมีพลัง คือหลังจากที่ผมรับเชื่อแล้วผมก็ไปที่โบสถ์ ทุกอาทิตย์ ไปนมัสการทุกอาทิตย์แต่ มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังกำจัดในตัวเองไม่ได้เนี่ยคือ การเลิกสูบบุหรี่ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปที่โบสถ์ทุกครั้งเนี่ยหลังจากนมัสการเสร็จแล้วเรียนระวีเสร็จแล้วผมจะแอบไปสูบบุหรี่ จะวิ่งไปหน้าปากซอยแล้วก็สูบบุหรี่ทุกครั้งเลิกไม่ได้ผมปรึกษาใคร ที่โบสถ์แล้วทุกคนก็บอกว่าอธิษฐาน ผมอธิษฐานบ่อยมาก บอกพระเจ้าว่าอยากเลิกเลิกไม่ได้ครับคือ เรารู้ว่าไม่ดี แต่จริงๆแล้วเราขาดพลังจากพระเจ้าเราต้องการพลังจากพระเจ้าเราต้องการไฟจากพระเจ้าเราทำเองไม่ได้ครับยอมรับเลยว่าทำเองไม่ได้เลิกบุหรี่เลิกยากมาก ผมเป็นอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งและช่วงจังหวะที่ผมมารับไฟกับคุณหมอ ผมก็จะอธิษฐานทุกครั้งว่า ขอพระเจ้าได้ไฟจากพระเจ้าเนี่ยช่วยข้าพเจ้าด้วยให้เลิกจากบุหรี่ให้ได้เพราะตอนนั้นเลิกเหล้าแล้วหลังจากที่เป็นคนติดเหล้าหนักมาก แล้วก็ อธิษฐานอยู่พักหนึ่งแล้วก็ อยู่ดีก็มีวันหนึ่งผมป่วย แบบป่วยอย่างไม่มีสาเหตุ ประมาณ 3-4 วันไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอแต่ละคนก็วินิจฉัยหาสาเหตุไม่ได้เป็นเพราะอะไรช่วงนั้นผมจะ หยุดบุหรี่ไปแล้วเพราะไม่สบาย ก็ขอบคุณพระเจ้าว่า ผมเลิกบุหรี่ได้แล้วแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า ว่า ต่อไปนี้จะไม่สูบบุหรี่แล้วถ้าสูบบุหรี่ขอให้ ข้าพเจ้าให้พระเจ้าลงโทษแบบนี้เลยก็ได้ หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งกลับไปสูบบุหรี่ครับเหมือนเดิม คือเหมือนพอมารับไฟจากอาจารย์หมอวรุณแล้วเนี่ยเหมือนรถที่เข้าศูนย์นะครับคือเหมือนไป เข้าศูนย์ไปปั๊บจะใหม่เยี่ยมเลยนะมีพลังทุกอย่างดีหมด แล้วกลับไปปั๊บก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมปั๊บก็สูบบุหรี่ใหม่ก็พระเจ้าก็ลงโทษเหมือนเดิมครับกลับไปที่โรงพยาบาลเด็กดูดีป่วยหาสาเหตุไม่ได้ ครั้งที่สอง วันแรกคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออก วันที่สองหาเชื้อไม่เจอก็บอกเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดคือประมาณ3ครั้งก็หาสาเหตุไม่ได้หลังจากวันนั้น ผมตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าผมได้พลังจากพระเจ้าช่วยให้ข้าพเจ้า เลิกสูบบุหรี่อย่างเด็ดขาดเลยตั้งแต่วันนั้นมาผมก็โยนทิ้งเลยครับไม่สูบไม่ยุ่งไม่แตะต้อง อีกเลยซึ่ง อยากให้ผู้ฟังเชื่อจริงๆว่าเราทำเองไม่ได้ครับเราต้องการไฟจากพระเจ้า เหมือนการอ่านพระคัมภีร์ตอนอยู่โบสถ์ ผมอ่าน เหมือนขอไปทีอะฮะคืออ่านทุกวันแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่หลังจากที่มารับไฟจากพระเจ้าแล้วมีความรู้สึกอยากอ่าน อยากเรียนรู้จนทำให้ผมเนี่ย ยั้งตัวเองไม่อยู่ คือทำงาน ก็ไม่ค่อยมีเวลายั้งตัวเองไม่อยู่จนกระทั่งแบบว่าขอไปสมัครเรียนพระคัมภีร์เป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นไฟจากพระเจ้าที่หนุนหลังผมว่า ไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าแต่เมื่อก่อนที่อยู่อย่างอุ่นๆนะเหมือนคริสตจักรลาโอดิเซียอยู่อย่างอุ่นๆแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวคือแบบไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรแต่หลังจากที่ได้ไฟ หลังจากที่ได้ไฟจากพระเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยทำให้มีพลังที่จะก้าวเดินต่อไป อยู่ในทางของพระเยซู เป็นกำลังใจให้เราหนุนใจเราทั้งสองคนรวมถึงการดำเนินชีวิตที่อยู่ในทางของคริสเตียนที่ดีด้วย ครับผม ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณค่ะ